สวัสดีครับ ผมมีอายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว ใครๆแถวนี้ก็เรียกผมว่าลุงอ้วน อาจเป็นเพราะว่ารูปร่างอวบๆของผมที่สะสมมานานตั้งแต่หนุ่มๆ หรือเพราะอายุที่มากขึ้น จากคนรุ่นใหม่มองว่าผมเป็นลุงไปแล้วก็ไม่รู้ครับ ผมทำงานในร้านขายพัสดุก่อสร้าง เป็นคนส่งของครับ ประสานงานกับช่าง และบางทีก็ช่วยลูกค้าเลือกของ ผมไม่ใช่คนพูดมากหรอกครับ แต่พอผมได้มารู้จักกับคนแถวนี้เยอะมากขึ้น และทำงานตรงกัน มันก็ทำให้ผมได้มี มิตรภาพที่ดีจากเพื่อนๆ ทุกๆคนครับ การทำงานตรงนี้มานาน ผมก็คุ้นเคยมากพอสมควรครับ บ้านของผมอยู่ติดกันกับน้อง เอ สาวทอม ที่คนแถวนี้เรียกว่าสาวหล่อครับ ในสายตาผู้หญิงคนอื่นๆ แต่สำหรับผมแล้ว เอ ไม่ได้ดูเป็นผู้ชายขนาดนั้นครับ เธอแค่แต่งตัวเท่ๆ ตัดผมสั้น ดูมีความมั่นใจในตัวเอง ผิวพรรณขาวสะอาด และถึงจะไม่แต่งหน้า แต่หน้าตาของเธอก็สะอาดสะอ้าน จนบางทีผมก็อดมองไม่ได้ครับ เธอสวยแบบธรรมชาติ เอ ทำงานอยู่แถวนี้ประจำครับ ไม่รู้ว่าทำงานอะไรกันแน่ แต่เห็นกลับบ้านในตอนเย็นทุกวันครับ บางทีก็มีเพื่อนมาส่งบ้าง บางทีเธอก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับเอง ผมไม่เคยได้คุยกับเธอมาก่อนครับ นอกจากทักทายกันตามประสาคนข้างบ้าน แต่แล้ววันหนึ่ง วันนั้นก็มีฝนตกครับ วันนั้นผมกลับจากทำงาน ฝนตกหนักมาก จนถนนเจิงนองไปหมด ผมกำลังจะเปิดประตูรั้วเข้าบ้าน แต่ผมดันไปเห็นเอยืนอยู่หน้าบ้านของเธอครับ ในมือถือของเธอ ถืออะไรบางอย่างไว้ ดูเหมือนว่าเธอจะลังเล เป็นอะไรนะเอ ผมถามเสียงดัง เพราะเสียงฝนกลบเสียงผมอยู่ครับ เอหันมามองผม เธอทำหน้าอึกอักก่อนจะยื่นของในมือมาให้ผมดูครับ มันคือไฟฉายกับค้อน ไฟที่บ้านเสียอ่ะ เอบอกเสียงดังแข่งกับสายฝน เหมือนเบเกอร์จะพัง แต่ฉันซ่อมไม่เป็นน่ะ ผมมองเธอแล้วหัวเราะเบาๆ สาวหล่อซ่อมไฟไม่เป็นหรอครับ โอ๊ย ลุงก็ ฉันเป็นทอมไม่ได้เป็นช่างไฟนะ เอทำหน้ามุ้ย แล้วก็ยื่นค้อนมาให้กับผม ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมล่ะ ผมถอนหายใจยิ้มยิ้มก่อนจะเดินตามเธอเข้าไปในบ้านครับ กลิ่นหอมอ่อนๆ และสบู่ลอยออกจากตัวเธอ ผมไม่รู้ว่าเธอใช้ยี่ห้ออะไรครับ แต่รู้สึกว่ากลิ่นมันสะอาดและทำให้ผมนั้น รู้สึกชอบกลิ่นที่เธอใช้มากๆเลยครับ และทำให้ผมนั้นรู้สึกแปลกๆที่สาวหล่ออย่างเอ จะเป็นคนรักน้ำหอมมากขนาดนี้ ผมก้มดูเบเกอร์ใช้ไขควงลองเช็คไปเรื่อยๆพอรู้ว่าต้องเปลี่ยนหัวตัดไฟผมก็หันไปบอกเธอ ต้องซื้ออะไหล่ใหม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะไปซื้อให้แล้วกันนะครับ แล้วจะมาซ่อมให้ เอถอนหายใจโล่งขอบคุณมากนะลุงอ้วน เรียกว่าพี่ก็ได้มั้งครับ ผมนะยังไม่แก่ขนาดนั้นเลย ผมแกล้งบ่น โอ๊ย ลุงสี่สิบห้าแล้ว ไม่ให้เรียกว่าลุงได้ไงคะ ผมส่ายหัวขำๆแต่ก็รู้สึกแปลกๆที่เธอไม่ได้ดูห่างเหินเหมือนแต่ก่อนครับ จากวันนั้นเป็นต้นมาหลังจากนั้นผมกับเอก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นครับผมช่วยเธอซ่อมไฟซ่อมท่อน้ำบางทีก็ช่วยดูมอเตอร์ไซค์ให้บ้าง ส่วนเธอเองก็มักจะซื้อขนมมาแบ่งปันให้ผมกินอยู่เสมอ บางทีเธอก็มักจะชอบทำกับข้าวเยอะๆแล้วก็มาแบ่งปันให้ผมไว้ลองชิมครับ ทำไมลุงอ้วนยังอยู่คนเดียวล่ะ เอถามขึ้นมาวันหนึ่ง ก็ไม่รู้สิ ยังหาใครมาอยู่ด้วยไม่ได้เลยมั้ง ผมตอบไปแบบตรงๆ เอพยักหน้าเหมือนคิดอะไรบางอย่างแล้วก็ยิ้ม ถ้างั้นก็ลองอยู่กับเอไปก่อนไหมล่ะ จะได้สบายใจ ผมเลิกคิ้วมองเธอ หมายความว่ายังไงล่ะเอ เอหัวเราะแล้วเดินไปข้างๆผมครับ หมายถึงว่า เอเป็นเพื่อนบ้านที่ดียังไงล่ะลุงอ้วน จะได้ไม่เหงาไงล่ะ ผมมองเธอด้วยรอยยิ้มอืม ก็ดีเหมือนกันนะ ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนั้น มีฉายาว่าลุงอ้วนของคนแถวนี้แล้วครับเป็นแค่ผู้ชายวัยสี่สิบห้าที่ใช้ชีวิตไปวันๆพ่อผมทำงานไปเรื่อยๆตั้งแต่วันที่ผมช่วยซ่อมไฟให้กับเอวันต่อมา เธอก็เปิดไฟเขียวให้ผมเข้าบ้านเธอแทบทุกวันครับ บางทีผมกลับมาจากทำงานก็เจอเธอยืนพิงรั้วหน้าบ้านแล้วเรียกผม ลุงอ้วนวันนี้กินข้าวหรือยังอ่ะ บางวันก็ชวนผมเข้าไปกินข้าวบางวันก็ให้ไปนั่งเล่นที่บ้านของเธอเฉยๆครับ บางทีเธอก็เปิดทีวีดูบอลแล้วก็ชวนผมดูด้วยครับ ทั้งที่ผมนั้นไม่ได้สนใจฟุตบอลขนาดนั้นแต่ก็อดไม่ได้ที่จะนั่งดูเป็นเพื่อนเธอครับ ผมเกรงใจเอมากครับถึงแม้เธอจะชวนไปเล่นที่บ้านแทบทุกวันแต่ผม ก็ไม่อยากจะรบกวนเธอมากเกินไปครับผมรู้สึกว่าเธอดีกับผมมากไปหน่อยจนบางครั้งก็อดคิดไม่ได้ว่า ทำไมเอถึงดูสนิทกับเรามากขนาดนี้นะ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะแต่งตัวเหมือนผู้ชายพูดจาเหมือนผู้ชาย แต่มองดูดีๆแล้ว เอ เป็นผู้หญิงสวยๆ คนหนึ่งครับ ที่สวยในสายตาของผมครับ คืนวันศุกร์กับความรู้สึกที่แปลกไปของผม ในคืนวันศุกร์คืนนั้น เอ ทักไลน์มาหาผมครับ ลุงอ้วน ว่างปะ มานั่งเล่นบ้าน เอหน่อยสิ ผมลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายก็เดินไปหาเธอในบ้านเหมือนทุกครั้งครับ พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละครับ กลิ่นหอมอ่อนๆก็โชยมาตามลมของน้ำหอมในห้องน้ำเธอ และห้องของเธอทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ เอใส่เสื้อยืดตัวโคร่งกับกางเกงขาสั้นนั่งพิงโซฟา มืออีกข้างนั้นถือลังน้ำอยู่หนึ่งแพ็คครับ ผมเห็นเธอก็อดขำไม่ได้ โอ้โห คืนนี้จัดหนักเลยเหรอ เอ ผมถามแล้วยิ้มยิ้ม เอหัวเราะให้กับผม พร้อมกับโยนกระป๋องน้ำมาให้ผมครับ วันศุกร์ทั้งทีนะลุงอ้วน ลุงอ้วนกินเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ ผมรับป๋องน้ำมาเปิดแล้วนั่งลงข้างๆเอครับ บรรยากาศตอนนั้นมันผ่อนคลาย เรานั่งคุยกันไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่เรื่องงาน เรื่องของคนแถวนี้ ไปจนถึงเรื่องของชีวิตของกันและกันครับ ลุงอ้วนไม่คิดจะมีแฟนจริงๆหรอ เอถามพลางกระดกน้ำเข้าปาก ผมหัวเราะเบาๆ ก็อยากจะมีอยู่หรอกนะ แต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนน่ะ เอทำหน้าคิด แต่ลุงอ้วนก็ดูเป็นคนอบอุ่นดีนะ ถ้ามีแฟนคงจะดูแลดีแน่ๆเลย ผมหันไปมองเธอ เธอยิ้มให้กับผมเล็กน้อยครับ แววตาของเธอดูจริงจัง จนผมรู้สึกแปลกๆ ผมเมินสายตาเธอแล้วหันหัวเราะกลบเกลื่อน สาวที่ไหนเล่าจะมาชอบลุงน่ะ ลุงอ้วนแบบนี้ คงไม่อยู่ในสายตาสาวๆหรอก เอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ ก็ไม่แน่นะ ลุงอ้วน คืนนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างอยู่ในใจตัวเอง อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนครับ มันไม่ใช่แค่ความสนิทของเพื่อนบ้าน สำหรับผมรู้สึกกับเอ มันเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างมากกว่านั้นครับ หลังจากคืนนั้นมาผมก็เริ่มรู้สึกถึงว่าตัวเองนั้นเปลี่ยนไป ทุกครั้งที่อยู่ใกล้เอ หัวใจมันเต้นแรงแปลกๆ ผมพยายามคิดว่าเธอคงเป็นแค่มิตรกับผมมากขึ้น แต่บางทีสายตาและท่าทางของเธอมันทำให้ผมสับสนครับ เธอไม่ได้มองผมเป็นแค่ลุงข้างบ้านใช่ไหม ผมถามเธอกลับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามแต่ผมก็ยังเกรงใจไม่กล้าคิดอะไรมากเกินเลยกับเธอมากนะครับ เพราะผมนั้นอายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว ส่วนเธอยังดูสดใสและเต็มไปด้วย วัย กำลัง ร้อนเผาและเต็มไปด้วยพลัง ผมกลัวว่าเธอจะมองผมเป็นแค่คนแก่ที่คิดไปเองครับ ในเย็นวันหนึ่ง เอเข้ามาหาผมถึงที่บ้าน ลุงอ้วนลุงอ้วน วันนี้ไปกินหมูกระทะกันไหม ฉันเลี้ยงเอง ผมพลางยิ้ม และผมเองก็หันไปมองดูเธอครับ เอแต่งตัวดูดีผิดปกติ ใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้น กางเกงยีนเข้ารูป ผมสั้นของเธอถูกเซ็ตขึ้นเบาๆ ทำให้เธอนั้นดูดีมากกว่าผิดปกติ โอ้โห เอ วันนี้แต่งตัวหล่อขนาดนี้เลยเหรอ มีเดทกับสาวที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย ผมแกล้งแซวเธอกลับไปครับ เอยิ้มที่มุมปากแล้วตอบกลับทันที ก็อาจจะมีนะ ลุง ผมมองขำๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์พาเธอไปกินหมูกระทะที่ร้านประจำครับ ตอนนั้นพากันนั่งกินกัน ผมสังเกตได้ว่าเอไม่ค่อยเหมือนเดิม ผมดูเธอพูดน้อยลง เวลาผมเผลอจับตะเกียบพร้อมกันกับเธอ เธอกลับไม่ดึงมือออกจากผมเหมือนทุกทีครับ แถมบางครั้งแอบมองหน้าผมนานๆอีกด้วยครับ เอ ทำไมวันนี้ดูแปลกๆวะ ผมถามออกไปตรงๆ เอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะวางตะเกียบลงแล้วจ้องตาผม ฉันถามอะไรหน่อยได้ไหม ว่ามาเลย ลุงอ้วนเคยคิดกับฉันมากกว่าแค่เพื่อนบ้านไหม ลุง คำถามของเธอทำให้ผมแทบสำลักน้ำ ผมรีบวางแก้วลงแล้วมองหน้าเธออย่างไม่เชื่อหูตัวเองเลยครับ อะไรนะ เออเอเอ ฉันถามว่า เอสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะพูดชัดเจนขึ้น ลุงอ้วนเคยมองฉันแบบผู้หญิงบ้างไหม ผมอึ้งไปชั่วขณะ ใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับ ผมพยายามตอบให้เป็นกลางที่สุด เอเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะ และผมเองก็หัวเราะเบาๆ แค่เอน่ะ ชอบแต่งตัวเหมือนผู้ชายเฉยๆ เอยิ้มที่มุมปากก่อนจะพูดต่อ งั้น ถ้าเอไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ล่ะ หมายความว่ายังไงเอ ผมเริ่มสงสัย เอเงียบไปสักพักก่อนจะพูดเสียงเบาๆ ฉันหมายถึง ถ้า ถ้าเออยากจะให้ลุงอ้วนมองเอเป็นผู้หญิงจริงๆล่ะ คำพูดของเธอทำให้ผมชะงักไปทันทีครับ นี่มันไม่ใช่การแซวเล่นๆแน่นอน ใช่ไหมเอ ไม่หรอกค่ะลุง นี่คือความในใจของเอ ที่เออยากจะบอกลุงน่ะ ลุงดีใจนะ หลังจากเอพูดคำนั้นออกมา บรรยากาศรอบโต๊ะหมูกระทะ ก็ดูจะเงียบลงไปชั่วขณะ ผมหัวเราะแห้งๆ พยายามกลบเกลื่อนความเขินอายของตัวเองครับ เอพูดอะไรของเธอน่ะ เอยกมือ เปิดป๋องน้ำแล้วกระดกขึ้นไปอีกอึกใหญ่ ก่อนจะวางลงแล้วมองดูผมด้วยสายตาจริงจัง เอพูดจริงๆนะลุงอ้วน ใจผมกระตุกวูบ ผมไม่เคยเห็นเอมีสีหน้าแบบนี้มาก่อนครับ มันไม่ใช่แววตาเป็นกังวล หรือแซวเล่นๆแบบทุกทีครับ แต่มันเหมือนกับว่า เธอนั้นกำลังจะเปิดเผยความรู้สึกอะไรบางอย่างกับผมออกมาในตอนนั้นครับ ผมนิ่งไปสักพักหนึ่งก่อนจะหลบตาเอ เอ ฉันน่ะอายุตั้งสี่สิบห้าปีแล้วนะ แล้วไงอ่ะ เธอถามกลับทันที แล้วเธอก็ดูเป็นสาวหล่อแบบนี้ยังไงล่ะ ผมพูดออกมาไปตรงๆ เอหัวเราะเบาๆ แล้วลุงอ้วนล่ะ คิดว่าฉันชอบผู้หญิงเหรอ ผมหยุดคิดไปชั่วขณะ จริงๆแล้ว ผมไม่เคยถามเรื่องนี้กับเธอเลยครับ แค่เห็นเธอแต่งตัวแบบนั้น ก็คิดไปเองว่าเธอนั้นเป็นทอมมาตลอด ก็เออ ผมเกาหัวเล็กน้อย พร้อมกับพูดขึ้นว่า ก็ลุงน่ะ เห็นเธอแต่งตัวแบบนี้มาตลอด ก็เลยคิดว่า เออ เอยิ้มที่มุมปาก ก่อนจะเอนตัวเข้ามาใกล้ชิดผมมากขึ้นครับ ถ้าเอบอกว่า เอ ชอบผู้ชายล่ะ ลุงจะว่ายังไงคะ ผมชะงักไปทันที ใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวอีกครั้ง ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เอจะพูดอะไรแบบนี้กับผมตรงๆครับ หรือว่า เออ ผมกลืนน้ำลายตัวเองไปอึกใหญ่ หรือว่าเธอ เอยิ่งยิ้มกว้างขึ้นก่อนจะพูดเสียงเบาๆ หรือว่าฉันจะชอบลุงอ้วนจริงๆล่ะ ผมนิ่งไปรู้สึกเหมือนตัวเองทำอะไรไม่ถูก มันทั้งตกใจทั้งสับสน แต่ลึกๆแล้วก็รู้สึกดีอย่างประหลาดใจครับ ผมแปลกใจตัวเองมากที่รู้สึกจะรักเอมากขึ้นกว่าเดิม เอ เออ ผมพูดไม่ออก ผมได้แต่มองหน้าเธอ แล้วโอบมือเธอ พร้อมกับมือผมสั่น ฉันพูดให้ลุงฟังไปหมดแล้ว เธอหัวเราะเบาๆอีกครั้ง ตอนนี้ ก็อยู่ที่ลุงอ้วนแล้วกันนะ ว่าจะมองฉันเป็นแค่เพื่อนบ้าน หรือว่าจะมองฉันเป็นแค่ผู้หญิงจริงๆสักทีหนึ่ง หรือว่าจะมองฉันเป็นคนรักก็ได้นะ ผมยิ่งนั่งนิ่งอยู่สักพักหนึ่ง ยิ่งตัวเกร็งมากขึ้นครับ ผมได้ถอนหายใจยาวก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เอ รู้ใช่ไหม ว่าฉันน่ะอายุมากกว่าเธอตั้งเยอะแล้ว รู้ รู้แล้วค่ะ รู้ตั้งแต่ทีแรกแล้ว ลุงไม่ต้องตอกย้ำก็ได้ เธอรู้สึกแปลกๆไหม ไม่แปลกอะไรเลยค่ะลุง แล้วเธอไม่รู้สึกแปลกอะไรเลยเหรอ ไม่เลยค่ะลุง ฉันรู้แค่ว่าฉันชอบคนแบบลุงอ้วนค่ะ เอพูดออกมาตรงๆ ฉันไม่สนหรอกว่าลุงจะอายุเท่าไหร่ ลุงเป็นผู้ใหญ่ที่ฉันตัดสินใจเลือกที่จะคบและอยากจะใช้ชีวิตด้วยค่ะ ผมเงียบไปสักพักใหญ่ๆ ก่อนจะเผยยิ้มออกมาเล็กๆ แล้วฉันต้องทำยังไงต่อบ้างเนี่ย ผมทำตัวไม่ถูก เอหัวเราะเบาๆ ถ้างั้นลุงอ้วน เริ่มต้นกับฉันใหม่นะ ต่อไปนี้ให้ลุงอ้วน เลิกเรียกฉันว่าสาวหล่อ ก่อนดีไหม ผมมองหน้าเธอแล้วก็หัวเราะออกมาเช่นกัน เออเออเออ ก็ได้ก็ได้ ฉันน่ะจะเลิกเรียกเธอว่าสาวหล่อ ต่อไปนี้จะเรียกว่าสาวเอก็แล้วกันนะ ขอบคุณมากค่ะลุงอ้วน เอรักลุงอ้วนมากที่สุดเลยค่ะ ลุงอ้วนคือ คนที่เอ อยากจะให้ดูแลเอ ไปตลอดชีวิต บางทีผมอาจจะคิดมากเกินไปก็ได้ เพราะลึกๆแล้วผมเองก็อยากจะมองเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เหมือนกัน แต่ผมก็ห้ามจิตใจตัวเองไม่ได้ครับ หลังจากออกจากร้านหมูกระทะไปแล้ว ผมก็พาเธอกลับบ้าน และในคืนนั้นล่ะครับ ผมก็ไม่ได้กลับบ้านผมอีกต่อไปเลย ผมค้างที่บ้านเอทุกคืนครับ ผมได้ดูแลเธอไปตลอดทั้งคืน และตลอดทุกๆวัน ผมก็ได้ดูแลเธอ จนผมมั่นใจแล้วว่า เธอนั้นเลือกผมจริงๆครับ และต้องการอยู่กับผมจริงๆครับ สวัสดีครับผม